ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องต้นกล้า <coughs> มื้อนี้จิพามาเบิ่งไก่พื้นบ้านกันพี่น้องนะครับ ไก่พื้นบ้านก็น่าเราก็เลี้ยงไว้กินซื่อๆพี่น้อง ก็บรรยากาศประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองน่ะพี่น้องก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเลี้ยงไก่บ้านไว้กินเองครับ ก็ทางนี้ก็จะเป็นไร่นาปลูกมันปังพี่น้อง ไป ตรงนี้ก็จะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆชิลๆอิหยังมากมาย อันนี้ก็หัวอาหารพี่น้องพี่ไอ้หัวอาหาร รำ ข้าวปลาย ครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องให้พี่น้อง ช่วยติดตามช่วยกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อครับ ช่องต้นกล้า ก็สวัสดีครับ